บิ๊กเต่าแจงคืบหน้าขยายผลคดีบิ๊กโจ๊กพัวพันเครือข่าย “มินนี่” ฟันผิดม หนึ่งห้าเจ็ด ม หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า เผยแพร่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบสี่ สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาที บิ๊กเต่าแจงคืบหน้าขยายผลคดีบิ๊กโจ๊กพัวพันเครือข่าย “มินนี่” ฟันผิดม หนึ่งห้าเจ็ด ม หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า วันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ หกสิบเจ็ด พลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางในฐานะรองหัวหน้าคณะพนักงานสอบสวนคลี่คลายคดีเว็บไซต์พนันออนไลน์เครือข่าย “มินนี่” ที่ได้รับการแต่งตั้งจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติให้มาดูแลในคดีนี้ซึ่งแบ่งออกเป็นสองสำนวนคือสำนวนแรกที่มีผู้ต้องหาจำนวน หกสิบเอ็ด รายสำนวนที่สองมีผู้ต้องหาจำนวน ห้า ราย โดยหนึ่งในนั้นคือพลตำรวจเอกสุเรศหักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติอีกทั้งสำนวนนี้ยังมีผู้ต้องหาเป็นตำรวจทั้งในและนอกราชการด้วยโดยมีการร้องทุกข์กล่าวโทษในความผิดตามมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด เป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบกับ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า เป็นเจ้าพนักงานเรียกรับผลประโยชน์โดยมิชอบและได้ส่งให้ปปช.พิจารณาแล้วขณะนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจและปปช.อยู่ระหว่างการหารือว่าฝ่ายใดจะเป็นนผู้ทำสำนวนคดีดังกล่าวเนื่องจากนายตำรวจที่เป็นผู้ต้องหาในคดีนี้เป็นนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่และต้องการให้สำนวนมีความรวดเร็วโปร่งใส เป็นธรรมกับทุกฝ่าย พลตำรวจตรีจรูญเกียรติยืนยันว่าการที่ตำรวจต้องการนำสำนวนคดีนี้กลับมาดำเนินการเองนั้นเนื่องจากคดีดังกล่าวได้มีการสืบสวนสอบสวนมาเป็นเวลานานแล้วตั้งแต่สมัยพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสร์ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติคนก่อนอีกทั้งคดีหลักที่มีผู้ต้องหา หกสิบเอ็ด รายนั้นยังมีตำรวจเข้ามาเกี่ยวข้องซึ่งมีมูลค่าความเสียหายกว่า สามร้อย ล้านบาท โดยตำรวจมีพยานหลักฐานว่าเงินจากบัญชีม้าของเว็บไซต์พนันออนไลน์มีเส้นทางการเงินเชื่อมโยงไปถึงนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่ อีกทั้งเงินจากบัญชีมาดังกล่าวยังเชื่อมโยงไปถึงญาติพี่น้องของผู้ต้องหาที่เป็นตำรวจที่นำไปใช้ในชีวิตประจำวันเช่นค่ารักษาพยาบาลค่าซื้อบ้านซื้อรถค่าเทอมขณะนี้ยังอยู่ระหว่างการขยายผลและเชื่อว่ายังมีเว็บไซต์พนันออนไลน์อื่นที่เกี่ยวข้องกับตำรวจคนนี้ด้วยและหากพบพยานหลักฐานก็จะถือว่าเป็นคดีใหม่ซึ่งหากทางปปช.ได้มีมติว่าจะส่งสำนวนในคดีกลับมาให้ตำรวจเป็นผู้ดำเนินการก็จะแจ้งข้อกล่าวหาฐานฟอกเงินเพิ่มเติมทันที ส่วนเรื่องระยะเวลาที่ปปช.ใช้พิจารณานั้นปกติแล้วใช้เวลาไม่นานก็จะมีผลการพิจารณาออกมาทันที ส่วนกรณีที่มีการตั้งข้อสังเกตว่าตำรวจและปปช.ต้องการทำสำนวนนี้เพื่อประโยชน์ของฝ่ายยอตัวเองหรือไม่นั้นยืนยันว่าเป็นการดำเนินการตามพยานหลักฐานอีกทั้งตำรวจและปปช.ได้ทำงานโดยเป็นอิสระต่อกันไม่ได้มีการกลั่นแกล้งหรือเล่นนอกเกมแต่ต้องการให้เรื่องนี้จบโดยเร็วเพราะมีหลายฝ่ายนำเรื่องนี้มาโจมตีสำนักงานตำรวจแห่งชาติทำให้เกิดความเสียหาย ทั้งนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจได้แจ้งข้อกล่าวหาความผิดตามมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด และ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า กับเจ้าหน้าที่ตำรวจซึ่งถือว่าเข้าข่ายกระทำความผิดวินัยร้ายแรงโดยหลังจากนี้ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติจะตั้งคณะกรรมการขึ้นมาตรวจสอบข้อเท็จจริงและจะมอบหมายให้พลตำรวจเอกที่มีชั้นยศเท่ากันตามกฎหมายเป็นประธานในการตรวจสอบ พลตำรวจตรีจรูญเกียรติเผยถึงกรณีที่มีคลิปเสียงพนักงานสอบสวนพยายามเกลี้ยกล่อมผู้ต้องหาในคดีเว็บพนันออนไลน์ให้ยอมกลับคำให้การนั้นว่าเป็นคนละเรื่องกับทั้งสองคดีข้างต้น และเกิดขึ้นในพื้นที่สถานีตำรวจนครบาลเตาปูนแต่ต้องขอชื่นชมพนักงานสอบสวนคนดังกล่าวที่มีสติในการชี้แจงกับคู่สนทนาโดยไม่หลงกลการล่อซื้อเพราะหากชี้แจงพลาดไปนิดเดียวก็อาจตกเป็นจำเลยสังคมและขอเตือนว่าไม่ควรทำพฤติกรรมเช่นนี้อีกเพราะข้อเท็จจริงนั้นชัดเจนอยู่แล้ว ส่วนกรณีที่พนักงานสอบสวนในคดีนี้ถูกฟ้องจำนวนมากว่าตนเองไม่มีความกังวลเพราะที่ผ่านมาการเป็นตำรวจนั้นมีความสุ่มเสี่ยงอยู่แล้วไม่ว่าเป็นคดีเล็กหรือใหญ่ซึ่งจากการประชุมกับพนักงานสอบสวนเมื่อวานนี้ทุกฝ่ายยังคงมีขวัญและกำลังใจที่ดียังคงมีเสียงหัวเราะ ตำรวจทำตามพยานหลักฐานและที่ผ่านมาตนเองก็ถูกดำเนินคดีมาหลายคดีแล้วซึ่งหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจคือสืบหาพยานหลักฐานอย่างละเอียดเป็นการเสริมเกราะป้องกันไม่ให้ผู้ที่มีอำนาจหรืออิทธิพลฟ้องกลับได้เป็นการทำให้พื้นที่สีดำในสำนักงานตำรวจแห่งชาติกลายเป็นพื้นที่สีขาวเพื่อให้เหลือตำรวจน้ำดีอยู่ในสังคมตำรวจคอยดูแลพี่น้องประชาชนส่วนที่ด่างพร้อยต้องกำจัดออกไปให้หมดแม้จะเป็นร้อยพันคนก็ตาม